ความใจดีขั้นสุดของเฮียโน่นะคะ ตอนนี้จะเรียกว่าเฮียนะ อีกหน่อยจะต้องเรียกว่าป๋าโน่แล้วนะ
<laughs> ต้องเฮียแล้วต้องเฮียแล้ว อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ความซนของลูกเพ่มะลินะคะซนขั้นที่คุณแม่โบเนี่ยต้องมามอยให้พวกเราได้ฟังกันเลยอะ
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
เพราะอยู่ในวัยกำลังซนและอยากเรียนรู้ ลูกพี่มะลิพาขวัญวัยห้าขวบก็เลยทำให้แม่โบแวนด้าเวียนขมับอยู่เสมอ ถึงขั้นออกปากว่าตอนนี้ลูกสาวจอมแก่นเริ่มดื้อไม่ค่อยเชื่อฟัง และไม่ว่าจะเดินจะเล่นหรือวิ่งก็รวดเร็วปุบปับจับไม่ทันทำเอาแม่โบถึงกับต้องเรียกจนมีวลีติดปากว่าใจเย็นๆมะลิ นับได้ก็เกือบทุกนาทีเลยละจ้า
โอเคไหมยู
ความใจป๋าและไม่มีใครเกินเฮียโตโน่ภาคินเลยจริงๆ อย่างที่รู้กันว่าทุกงานที่เฮียปรากฏตัวจะต้องมีของแทนใจ แจกแฟนคลับที่รักอยู่เสมอ ล่าสุดเฮียโน่ก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ ทุบแจ็คพอตแตกจากการแข่งขันเกม คว้าเงินรางวัลร่วมแสนบาท หักกลบลบหนี้แล้วเฮียก็ยังใจดีแจกให้แฟนคลับแบบหมดหน้าตัก จนตัวเองไม่ได้ซักกระบาทอานิสงส์ครั้งนี้ก็ขอให้เฮียเจอรักแท้ดีๆก็แล้วกันเนาะ
ดีดีจริงๆ
สาวๆอกดอกกันเป็นแถว เมื่อพระเอกหน้าฝรั่งมิคทองระยะประกาศ ยกสถานะให้นางเอกหน้าใสร่วมช่องพระพายรมิดา ว่าเป็นแฟนซะแล้ว หลังปากแข็งเรียกกันว่าพี่น้องอยู่นาน แถมยังชมต่อว่าฝ่ายหญิงน่ารักเสมอต้นเสมอปลาย ที่สำคัญยังตอบไม่มีกากว่า พาไปทำความรู้จักกับครอบครัวแล้วด้วย ยืดอกรับแมนๆแบบเนี้ยดีกว่าเม้มให้เหนื่อยว่าปะ
ลัดลา